แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับ ระหว่างชุด1ครับ แล้วก็ชุด2นะครับแล้วก็ชุด3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกกดไปให้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุด1เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณภาพลักษณ์ดีหน่อยครับใช้จิริเป้านิดนึงจิตจะอ่อนอยู่นิดนึงครับ รับรองดวงชะตาวันนี้จะปังแน่นอนนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2มานะครับเป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมก็อาจจะมีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงชะตาดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้อง ทำอะไรรอบคอบหน่อยครับ แล้วก็อย่าหวิงนะจิตยังแข็งนิดนึงแล้วดวงจะดีเองนะครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3มานะครับเป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงว่าดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องบำรุงแรงครับ แล้วก็อย่าเครียดง่ายและอย่าใจร้อนแล้วดวงจะดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเปย์ขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ก็รบกวน กดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์เจี๊ยบให้เกี่ยวกับหมอนี่ สวัสดีครับ